แม่นะ แม่นะคือแม่ของผมนะ แม่นะ
กูบ่แม่นแม่มึงหรอกกูเป็นแม่ปลอมเด้อ บ่ต้องมายุ่งกับกู
แม่นะแม่นะคือแม่ผมจำได้นะแม่นะ แม่จะไปไหนครับแม่ ผมเจอแม่แล้วแม่จำผมได้หรือเปล่านะแม่
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง MISTERPEETz ครับและในวันนี้ครับเรากลับมาอยู่ในช่วงที่มีชื่อว่า
ปัน
ปั่น EP ที่ 9 แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเดินทางมาได้ 9 EP แล้วนะครับผมจาก 10 EP แล้วนั่นเองขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ชื่นชอบช่วงนี้กันเนาะและน่าจะเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดนะครับผมถึงจะไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ตาม <laughs> ช่วงนี้ก็บอกว่ายุ่งๆหน่อยนะครับผมพี่ก็เริ่มฝึกงานแล้วนะครับอาจจะอัพคลิปน้อยลงแต่ว่าก็ไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับผมพี่ได้ข่าวช่วงนี้นะครับว่าน้องๆเนี่ยเริ่มเปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมไหนมีใครเปิดเทอมกันแล้วหรือว่าไปโรงเรียนแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่พีทกันด้วยนะครับเพื่อให้เข้ากับการเปิดเรียนช่วงนี้เราก็ต้องนึกถึงเด็กถูกไหมพอนึกถึงเด็กใช่แล้วครับวันนี้พี่จะไปปลอมเป็นเด็กครับแต่ว่าถ้าไม่ปลอมเป็นเด็กเลยเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบไม่มีอะไรดูธรรมดาไปใช่ไหมพี่เลยจะมาปลอมเป็นเด็กนะผมเป็นเด็กที่แบบ baby เลยอะอารมณ์แบบว่าเด็กน้อยที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอพ่อไม่เจอแม่ก็เลยออกมาตามหาพ่อแม่อะไรแบบนี้ <laughs> แต่อันดับแรกนะครับผมเราก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนใช่ไหมไปเปลี่ยนชุดกันก่อนแหมถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม ฟิง <laughs> เป็นไงบอกแล้วว่าจะเป็นเด็กเลยนะครับผม <laughs> ดูชุดซะก่อนเนี่ยใส่ชุดลีลาคุมาด้วย <laughs> แล้วก็มีผมชะงอยชะงอยตรงนี้นะครับนิดหนึ่ง <laughs> ม้วนๆนี่เหมือนแบบเส้นเลย <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นไงทุกคนการแต่งตัวของพี่พอจะได้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมันจะตัวใหญ่เกินไปดูตัวสูงเกินไปนะครับผมเพื่อความเรียบเนียนของเรานะครับเดี๋ยวเราจะทำให้มันตัวเล็กลงกว่านี้ดีกว่า ตัวเล็กแล้วแต่ว่ามัน <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เป็นไงดูแบบเหมือนเด็กน้อยมากขึ้นหรือยัง <laughs> มาเดี๋ยวเราไปวอร์มเสียงดีกว่านะครับผมก่อนที่ไปแกล้งคนในวันนี้เนาะ <coughs> โอ้ย
สวัสดีนะผมมาตามหาพ่อแม่นะพอจะเห็นพ่อแม่ผมหรือเปล่านะ
<laughs> นี่พอจะเป็นแบบว่าเสียงของเด็กน้อยได้หรือเปล่าครับทุกคนเราจะไปแกล้งทุกคนเลยนะครับผมว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของเราเนาะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเขาจะทำยังไงนะครับผมหรือว่าเขาจะด่าเราหรือเปล่าหรือว่าเขาจะรับเราเป็นลูกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ <laughs> มาแล้วก่อนไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่พีทด้วยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเวลาลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนแล้วก็มาดูคลิปสนุกๆไปได้เป็นคนแรกๆนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปครับ
ไปดูกันเลยนะ
<laughs> กูเลยเกลียดผมมึงจริงเลย <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับผมโอ้ดูดิโอ้โหคนวิ่งเล่นเพ่นพ่านเต็มไปหมดเลย <laughs> มาได้เวลาตามหาพ่อตามหาแม่กันดีกว่า
พ่อนะแม่นะอยู่ไหนนะ พ่อนะพ่อคือพ่อของผมนะ
หืม ผมไม่มีลูก เด็ก
พ่อนะพ่อจำผมได้หรือเปล่านะ
ผมเป็นหมัน ผมเป็นหมันเดี๋ยวผมเป็นหมันผมมีลูกตอนไหน
พ่อครับ ผมไง
ผมเป็นหมัน
ผมเด็กชายยงยุทธไงนะพ่อตั้งชื่อให้ผมมาครับพ่อจำไม่ได้หรอ
ผมเป็นหมัน ไม่ใช่เนาะ ไม่ ไม่ผมรู้จักแต่เด็กชายสมศักดิ์อะ
พ่อจำลูกไม่ได้เหรอ
ผมเป็นหมันอะไรอะเด็กชายยงยุทธเด็กชายยงยุทธนี่ไงพ่อมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยพ่อครับพ่อครับ
ดูดิกล้ามเหมือนกันเป๊ะเลยอะดูดิ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พ่อ
ดูดิ
สวัสดี
ครับ
กล้ามเหมือนกันเป๊ะเลยอะ
ครับ
พ่อ
นี่
ผมพ่อ
เฮ้ยสวัสดี
เออกว่าจะไปได้
ครับ
ลูกชาย
สวัสดีครับพ่อ
ฮะ
เราห่างหายกันไปนานนะเนี่ย
ก็บอกอยู่ว่าเป็นหมันเป็นหมัน
แม่ไปไหนครับพ่อครับ
แม่มีผัวใหม่แล้วแม่มีผัวใหม่แล้วแม่มีผัวใหม่แล้วลูก
แม่มีผัวใหม่แล้ว
<laughs> ลูกกูจะรั่วลูก
คุยเหรอ ดูดิกล้าม
แม่มีผัวใหม่ได้ยังไงพ่อไม่รักแม่หรอนะ
ใหญ่เหมือนกันเป๊ะเลยอะ
แม่มีผัวใหม่อ่ะแม่
ดูเทียบ ดีๆดิโอ้โหร่างเป๊ะเลยอะ
ไม่ชอบพ่อแล้วอ่ะ แม่เขาบอกของพ่อใหญ่เกิน
แม่โกหกกันผี
ใช่
แม่โกหกแม่โกหก
สาวๆเขาชอบแบบสาวๆก็ชอบแบบเล็กๆเน้น
เฮ้ยพ่อจะเดินไปเดินมาทำไมเนี่ยเวียนหัวหมดแล้วเนี่ย
เน้นจุกเน้นจักรจี้อ่ะเน้นจักรจี้
ด่าเลยด่าเลยลูกด่าเลย ด่าเลย
เอ้าพ่อหายไปไหนแล้วเนี่ย
เอาเลยด่าพ่อเลยด่าพ่อเลย
อย่
พ่อนะพ่อจะไป
เอาเลย
า
ไหนนะผมอยากกินขนมนะพ่อ
อย่า ไม่นะ
ผมอยากกินขนมนะพ่อครับพาผมไปซื้อขนมหน่อยนะ
Help me please Help me please
พ่อนะผมจะล้ม
อย่า
พ่อไม่รักผมแล้วเหรอ
ทำไมเขาไม่รักเราอะทั้งที่เราก็เป็นลูกเขาแท้ๆเขายังบอกอยู่เลยว่าเรานั้นเป็นลูกเขา <laughs> นี่ผมไม่น่ารักตรงไหนล่ะครับพ่อ
เฮ้ยสวัสดีลูกชาย
เออกว่าจะไปได้
อีตอแหล
สวัสดีนะ สวัสดีนะแม่ ผมจำแม่ได้แม่คือแม่ของผม แม่นะ แม่นะ แม่นะคือแม่ของผมนะ แม่จะไปไหน แม่นะกลับมาก่อน แม่ทิ้งผมไว้ทำไม ผมนอนอยู่ที่เปลแม่ทิ้งผมทำไมนะ
อะไรเนี่ยอย่าบูลลี่
กูบ่แม่นแม่มึงหรอกกูเป็นแม่ปลอมเด้อเออบ่ต้องมายุ่งกับกูเออกูดูดยาอยู่เข้าใจบ่
แม่นะ แม่นะใช่เลยแม่คือแม่ของผมนะแม่นะ
เฮ้ยกูบ่แม่นแม่มึงเออกูเป็นแม่ปลอมมึงเด้อ
แม่นะ
บ่แม่นบ่แม่น
กูบ่แมนแมนมึง
แม่นะผมจำได้แม่คือแม่ของผมนะแม่ทิ้งผมทำไมนะแม่ทิ้งผมทำไมผมนอนอยู่ที่เปลคนเดียวผมยังจำเพลงที่แม่กล่อมผมนอนทุกวันได้อยู่เลย แม่ทิ้งผมทำไมอ่ะ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังนะเพลงที่แม่ เคยกล่อมผมนอนทุกวันไง
อ่ะ
แม่ แม่ไปไหนวะเนี่ย
แม่ไม่ใช่
ไปแล้ว แม่นะ
โอ๊ย ไม่นะ
แม่คือแม่ของผมแม่เป็นแม่ของผม
อะไรอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่นาย
แม่จำไม่ได้เหรอที่แม่คลอดผมออกมาแล้วแม่ก็บอกว่าพ่อเป็นคนตั้งชื่อให้ผมมานะ
เด็กชายยงยุทธ
แม่บอกว่าพ่อน่ะเป็นคนที่ชื่นชอบคนที่มันชื่อประยุทธ์นะ เขาก็เลยตั้งชื่อให้ผมว่ายงยุทธนะ แม่ใจเย็นก่อนนะแม่ฟังผมก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันเข้ากับตัวละคร
แม่ทิ้งผมทำไมอะนะ
ไม่เราไม่มีลูก
ผม นอนที่เปลอยู่ดีๆแล้วผมก็ตื่นมาผมก็ไม่เจอใครเลยอะนะ
อะไรเป็นอารมณ์ตื่นมาเดินได้เลยเหรอ
เฮ้ยผมโตแล้วไง แต่ว่าแม่ทิ้งให้ผมนอนอยู่คนเดียวอะ
ไม่ใช่เราไม่มีลูกจำผิดคนหรือเปล่า
ผมจำได้คนนี้แหละนะแม่ของผมเหมือนกันเลยเราหน้าตาเหมือนกันเลย
เอ้ยอาจจะมีฝาแฝดหรือเปล่าหรืออาจจะมีหลายคนอะไรเงี้ย
ไม่ใช่นะ ผมจำได้ตอนที่ผมก่อนที่ผมจะนอนแม่จะชอบร้องเพลงกล่อมผมนอนทุกวันเลย
เราไม่เคยเขาจริงกับ
แต่ว่าตอนนี้ผมโตแล้วผมจะร้องเพลงให้แม่คืนนะนะแม่อยากฟังไหมนะ
โอ้ยยังเกลียด เอาฟังฟังฟัง
แม่ตั้งใจฟังดีๆนะนะแล้วก็เตรียมกระดาษทิชชู่ด้วยเพราะว่าเพลงที่ผมร้องมันซึ้งมากๆเลยนะ
เออโอเคโอเค
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หล
โอ้
วง ที่พ่อห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป
รู้สึกมาก
แม่ เราเฝ้าเลย กล่อมลูกน้อยตกปีโอ้โหหัวนอนหมดเลยเนี่ย แต่เล็กจนโตโปลิโอเนี่ยค่ะ ที่พ่อห่วงแต่ลูกแต่ลูกมาร้องไงต่อนะครับแม่ผมจำไม่ได้แล้วนะแม่
กล่อมลูกน้อยตกเปขาขาเปไปกันต่อ
แม่นะ แม่นะคือแม่ผมจำได้นะ แม่นะ แม่จะไปไหนครับแม่ กลับมาก่อน แม่นะคือแม่ของผมนะ แม่ เฮ้ยคือแม่คือแลนเร็วเนี่ยแม่ แม่จะไปไหนครับแม่ ทำไม ทุกครั้งเลยผมนอนอยู่ที่เตียงอยู่ดีๆผมตื่นมาผมก็ไม่เจอพ่อ แม่ของผม ใครก็ได้ตามหาพ่อกับแม่ผมหน่อยนะ พ่อนะพ่อจำผมได้หรือเปล่าพ่อเป็นคนตั้งชื่อผมไงพ่อตั้งชื่อให้ผม
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
แม่บอกว่าพ่อชอบประยุทธ์แม่ก็เลยตั้งชื่อผมว่ายงยุทธนะ แม่
ทำไมเลย
ใช่แม่ผมหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แม่นะ เอ้าแม่หายไปไหนโอ๊ยทำไมมันเหม็นจังเลยใต้กระโปรงมันเหม็นจังเลย
พูดแรงไปเปล่าแรงไปเปล่าเฮ้ย หนูแรงไปเปล่า
ผมจะเป็นลมนะแม่อย่ามันเหม็นนะป้านะมันเหม็นนะป้า
แรงไปเปล่าแรงไปเปล่าเฮ้ย
ไอ้ป้าจะฆ่าผมเหรอ
แม่อยู่ไหนอะแม่ <laughs> ตอนนี้แบบคนวิ่งตามเต็มเลยนะครับรอดูแบบความหวังของเด็กน้อยตาดำๆคนนี้ว่าได้เจอพ่อกับแม่หรือเปล่า
ผมเจอแม่แล้วแม่นะแม่จำผมได้หรือเปล่านะแม่ แม่นะ แม่
ไอ้
แม่ทำไมไม่พูดกับผม แม่ไม่คุยด้วย
ไอ้เชี่ย
แม่นะแม่นะ ผมจำแม่ได้แม่น่ะคือแม่ของผม
โอเคจำได้จำได้
แม่ทิ้งผมทำไม ผมนอนอยู่ที่เปลแล้วแม่ทิ้งผมทำไม ผมตื่นมาผมก็ไม่เจอใครแล้วอะ รู้ไหมว่าการอยู่คนเดียวมันเหงาขนาดไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตื่นมาไม่เจอใครไม่ใช่ว่าลืมตาหรอ ตื่นมาไม่เจอใครไม่ใช่ว่าลืมตาตื่นมาไม่เจอใครไม่ใช่ว่าลืมตาตื่นมาไม่เจอ
อะไรของแม่เนี่ย แม่นะแม่จำเพลงที่แม่ชอบกล่อมผมนอนได้หรือเปล่านะผมขอบคุณแม่มากนะครับที่แม่เลี้ยงผมจนโต ผมมีเพลงจะร้องให้แม่ฟังด้วยแม่จะฟังไหมนะ
ไหนฟังนะฟังนะ
แม่ฟังนะผมอุตส่าห์ตั้งใจร้องให้เลย แม่นี่มีบุญคุณอันใดหลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่ลังเมื่อยังนอนปี แม่ เราเฝ้าโอเลย กล่อมลูกน้อยตกเปโอ้โหเจ็บจุงเบย แต่เล็กจนโตโปลิโอแดกขา แม่พายพร้อมยอมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ ผมร้องซึ้งที่สุดแล้วนะ เหี้ยจัดเลย
แถมหน่อยแล้วกันแถม
จับไม่เอาไม่เอา
ยี่นี่ตอแหลจัดเลย
อะไรเป็น
อย่าด่ากันนะอย่าทะเลาะกันเลยนะอย่าทะเลาะกันเลยนะอย่าทะเลาะกันเลยนะแต่ตีกันเลยนะตีกันเลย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 นะต่อยกันเลยนะ
มาฟอร์มด่ากูแล้วกูอะไรเหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยไม่ชอบก็ปิดหูไปเนาะ
เฮ้ยตีกันเฉยตีกันเฉย
โอ้ยปวดหัวเลยทะเลาะกันทำไมเนี่ยตีกันเลยนะตีกันเลยนะฆ่ากันเลยนะต่อยกันเลยต่อยกันเลย
มันเป็นนักสู้ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
ตีกันเลยนะตีกันเลยต่อยกันเลยนะต่อยกันเลยนะ ผมยังตามหาพ่อกับแม่ของผมไม่เจอเลยนะมีใครเห็นพ่อกับแม่ของผมหรือเปล่านะ
เอาเลยครับวันนี้ก็น่าจะสนุกกันเพียงพอเท่านี้แล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่พีทด้วยนะครับผมคลิปนี้พี่ขอสักประมาณ 1,000 ไลค์แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูต่อนะครับผมใน EP หน้านะว่าพี่จะไปปลอมเป็นอะไรหรือว่าจะไปแกล้งอะไรใครอีกครับหรือว่าอยากเห็นพี่ไปแกล้งอะไรหรือว่าไปปลอมเป็นอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด็กชายยมยุทธคนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ see you ครับทุกคน
พ่อกับแม่ผมไปไหนเนี่ย พ่อครับแม่ครับ
โอ้ยพอเถอะเจ็บคงเจ็บคอหมดแล้วเนี่ย